คือเมื่อคืนน่ะรับเคสญาติมาเคสหนึ่งพอกลับไปบอกพ่อแม่เท่านั้นแหละกำชับให้ดูแลนางให้ดี แต่ตอนเนี้ยส่งเคสต่อไปแล้ว
เป็นไง หายดีแล้วเหรอ หวังว่าวันนี้เธอคงจะพกสติมาทำงานด้วยนะ
ฉันไม่ได้เป็นอะไร ขอบใจนะที่เป็นห่วง
โทษครับ นี่ทานข้าวกันอยู่เหรอครับ ตู้กดกาแฟปรับปรุงอยู่ผมก็เลยว่าจะมาหากาแฟกินในนี้ครับ
แล้วทำไมหมอวีไม่บอกนานาล่ะคะว่าอยากดื่มกาแฟ นานาสั่งจากร้านประจำให้ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากดเอง
ไม่เสียเวลาหรอกครับ บางทีผมก็อยากออกมานั่งพักในห้องนี้เหมือนกัน